ไม่ดีเพราะนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พอไหมร่างกายเราต้องแข็งแรงไหม จิตใจเราอะ ต้องแข็งแรงเพราะฉะนั้นผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทุกคนจะต้องนั่งสมาธิเพื่อที่จะล้างพลังงานลบออกทุกวัน นะครับเพราะไม่นั้นตาสามหมอของเข้าตัว ทั้งนั้นทั้งหมดของเข้าตัวแต่ถ้าเกิดเราจิตใจเราแข็งแรงแล้วจิตใจเราสะอาดแล้วเรามีเรามีวิบากกรรมที่ดีแล้วเราทำหน้าที่ของความเป็นหมอจะมีอะไรเข้าตัวเราได้ไหม ไม่มีแต่ถ้าเกิดจิตใจเราอ่อนแอร่างกายเราจิตใจยังไม่ดีเลยร่างกายเรายังไม่แข็งแรงเลยเราไปทำเขาปุ๊บเราเจ็บเองป่วยเองนะครับวันนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ
น้องปิ่น น้องปิ่นมาคุยเรื่อง ไม่เอาแล้ว อ๋ออีกประมาณอีกสิบนาทีเนาะอ๋อจะไปแล้วเหรอ อ้าว ขอบคุณพี่หมอโก้แล้วก็หมอปิ่นด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอปรบมือให้หมอโก้กับ หมอปิ่นด้วย ค่ะบ๊ายบายโชคดีขอบคุณค่ะ
อย่าลืมต้องขอเป็น
เดี๋ยวพระอาจารย์มาแล้วนะคะฮัลโหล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 ได้ยินอยู่ใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์มาต่อนะคะ
อ๋อยินดีครับยินดี คุณทำ
แม่ แม่เอาตัวเอา
ของหนูเหรอ อ๋อของหนูใช่ใช่ก็คุณ
เอาตัวนี้เข้าไปสักเหรอ
พี่เล็กเดี๋ยวแป๊บนึงพี่เล็กไม่ว่าง ปิดพี่ก่อน
เอาไม่ใช่พวกนี้เขามีประสบการณ์เยอะ เพราะว่า เพราะว่า ไม่ทำสมาธิ แต่เจ็บ
ป้ามาที่เดิมนะ มาที่เดิมป่ะ ขอบใจมาก
เมกกี้ มีอยู่ มีอยู่ตัวหนึ่ง
เลขสี่เนี่ย แม่แม่แม่
ไม่มีเหล็กใช่ไหมคะไอออน
เลย ขนาดนั้นเลยเหรอ
ปกติใส่
เออหาไม่เจอ หมอโก้อะจะถามพี่แอนก็ได้มั้ง พี่แอน
กี้ของเยอะ
มันต้องมี